สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้
ก็ค่อยได้
มาฮอดเนาะ เชียงของ
มัน
เนาะ อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายเนาะ กำลังสิมุ่งหน้าไปขัวมิตรภาพลาวไทย แห่งที่ 4 เชียงของ อันนั้นห้วยทรายเนาะ ใกล้สิฮอดแล้วนี่ อีกประมาณ 3-4 หลักก็ฮอดแล้วนี่ เดี๋ยวมีเห็นภูเนาะ ภูเบื้องขวาจะเป็นภูของฝั่งอัน ฝั่งไทย ภูอันก้ำซ้ายจอเนาะ จะเป็นภูของฝั่งลาว น้ำของจะไหลผ่านตามเลาะตามภูหั่นเนาะ
ไป
เพราะว่าห้วยทรายเฮาก็แม่นอยู่ตีนภูเด้
ก็มุ่ง
เด้ภู
แต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็น
อันนี้หมู่บ้านอยู่ หมู่บ้านอยู่ใกล้ๆ กับน้ำของ
ลำบากลำบนก็สุดจะทน ก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านนา เพื่อนมันว่าให้อาย ก่อนจากบ้านมา เพื่อนมันว่าให้ช้ำทรวง ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในทรวงไม่หาย ไม่เด่นไม่ดัง
นี่เป็นเมือง
จะไม่หันหลัง
บ้านที่ว่าอยู่ใกล้ๆ กับอัน
ทุกวันคืนนอนร้องไห้
แต่ว่า
อีกเมื่อไรจะ
ยังอีกประมาณ 3-4 หลักพู้นแหละ กว่าสิฮอดขัวมิตรภาพ เพราะว่ามันส่งออกมาเนาะ
สุริโย
ทางมันส่งออกมา
ยามสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเฮามี จะยากก็จนก็อดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่
ใกล้สิฮอดแล้วเนาะต่อไปก็ตรงไป
และแฟน
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาเนาะ
จบไปอย่างนี้ละเหลือ
อันนี้ถือว่าหมู่บ้านหนึ่งอยู่ใกล้กับอันขัวมิตรภาพลาวไทยเนาะ แห่งที่ 4 เนาะ
100%
เชียงขวาง เชียงของห้วยทราย
ดังมา ทั่วถิ่นฐานการสร้างแดนลาว
บ่ได้แต่ง
เสียงแคนลาวดังก้องกัง
บรรยากาศเนาะ ตามถนนหนทางเพิ่นก็กว้างใหญ่ไพศาลอยู่
บางเทื่อ
ของธรรมดาแหละ
วางแผนไปแล้ว
บ้านเมืองเพิ่น
2 เดือนเท่านั้น
นอนบ่แก้วน่ะ
เจริญแล้วเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดให้ใหญ่ เพราะว่ารถ ยอดยานพาหนะเนาะ ยอดยานพาหนะรถเพิ่นมันหลายเด้ อันนี้เลี้ยวขวาเป็นพรมแดน ด่านพรมแดน เพิ่นเขียน นี่นะ กำลังสิเข้ามาทางหลักเลยทีนี้
ไม่ จะได้ของเขาหลายเขาบ่ให้ได้ เพราะว่ามันดื้อคือหยัง ไปอยู่ ไปเบิ่งอยู่
ถือว่า
กินแล้ว
คันเว้าเรื่องเส้นทางเนาะ มันก็ปูคอนกรีตหมดแล้ว
จึงยิ้มได้
บายบาย บาย ได้ บาย มีเสื้อใหม่นี่ด้วย มีเสื้อใหม่อะนะ มีเสื้อใหม่ ใส่มีเสื้อใหม่
ได้หากับอ้าย
ใส่เมียวันนั้น
เหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา
เสียงเราบ่เรีย
วุฒิการศึกษามีน้อย ขาดโอกาสเรียน
บอกแค่ลอยน้ำ
จนเป็นคนเลื่อนลอย โชคดีมีอ้ายเฝ้าคอย อยากยืนให้โอกาสใจ
เอาคนปิ้นใส่เมีย
ยิ่งคบ